ภาษายามเช้ามีที่เราชาวดอนช้าง โรงเรียนบ้านดอนช้างศรีสุขวิทยาคาร มุ่งจัดการเรียนรู้ที่สร้างสมรรถนะด้านภาษาเพื่อการสื่อสารให้กับผู้เรียนในทุกเช้าก่อนที่จะเข้าเรียน
อ้าวโอเค
โดยส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาสมรรถนะการสื่อสารทางด้านวิชาภาษาอังกฤษ ในเรื่องของการบอกทิศทาง นักเรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ และก็สร้างการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ นอกจากนี้ยังสร้างความสนุกสนานให้กับผู้เรียน
ปรบมือให้เพื่อนหน่อย
และมีการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาสมรรถนะการสื่อสารทางด้านภาษาเกาหลีให้กับนักเรียน ตัวอย่างเช่นการเรียนเรื่องมีหรือไม่มีเมื่อเรียนจบแล้วนักเรียนจะสามารถตั้งคำถามเพื่อหาสิ่งที่ต้องการ โดยการสื่อสารเป็นภาษาเกาหลีได้ นอกจากนี้ยังมีการใช้เกมเพื่อสร้างการเรียนรู้ภาษาเกาหลี ผ่านการมีส่วนร่วม และสร้างความสนุกสนานในชั้นเรียนให้กับผู้เรียน